สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักศึกษาชาวกศนทุกท่าน แล้วก็ต้องขอสวัสดีวิทยากรประจำรายการของเรา นินฮาวเหล่าซือวิโรจน์ค่ะ
你好。
ค่ะสำหรับรายการในวันนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาจีนเกี่ยวกับการเดินทางและการท่องเที่ยวค่ะ จะมีแง่มุมไหนที่น่าสนใจและน่าศึกษาบ้างนะคะ ก็ต้องลองถามเหล่าซือวิโรจน์กันแล้วล่ะค่ะ
ครับถ้าพูดถึงการเดินทางและการท่องเที่ยวแล้ว อันดับแรกเลยก็ต้องคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนโอ้เป็นประเทศที่ใหญ่โตมหาศาล ใหญ่กว่าประเทศไทยเกือบสิบเก้าเท่า จึงมีจุดท่องเที่ยวหรือว่าเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเป็นร้อยร้อยจุด แค่ท่องชื่อต่างๆเหล่านั้นก็โอ้ยเป็นการปวดหัวแล้วนะครับ ถ้าขืนอาจารย์วิโรจน์มานั่งเล่าความเป็นมาประวัติศาสตร์ของแต่ละที่ให้ฟังแล้วก็ยิ่งเป็นการซ้ำเติมความยุ่งยากเข้าไปนะครับ อันนั้นก็ยกให้เป็นพวกเอกประวัติศาสตร์เข้าไปเรียนกันนะครับ <laughs> เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์และรูปประโยคต่างๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวพื้นๆ จะเดินทางอย่างไร จะพักที่ไหน กินอยู่อย่างไง แลกสตังค์อย่างไร แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเผื่อเราเอาประโยคในภาษาจีนต่างๆเหล่านี้ เอามาโฆษณาชวนเชื่อการท่องเที่ยวของประเทศไทย เชิญให้คนจีนมาเที่ยวบ้านเรา หาตังค์เข้าประเทศได้อีกครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็จะมีบทเรียนด้วยกันอยู่ หก บทนะครับ ซึ่งรายการของเราก็ได้นำมาเรียงร้อยผูกขึ้นมาเป็นละคร สาม เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทางมาประเทศไทย ทั้งในกรุงเทพและก็หัวเมืองสำคัญสำคัญนะครับ เรื่องที่สองก็เกี่ยวกับว่าการจองตั๋วเดินทาง การจองโรงแรม การเข้าเช็คอินนะครับส่วนเรื่องที่สามซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ทั้งสามเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ถ้าเผื่อนักศึกษาจำรูปประโยคพวกนี้ได้แล้วก็สามารถนำรูปประโยคนี้แหละเอาไปใช้กับการเดินทางไปต่างประเทศได้ครับ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปชมเรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะ เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองไทยนะคะ จะเป็นเรื่องของคุณหลี่หมิงที่มาเที่ยวที่กรุงเทพแล้วก็จะไปเที่ยวต่อที่เชียงใหม่ค่ะ ในทางกลับกันหากเราจะไปเที่ยวที่ปักกิ่งแล้วแวะไปต่อที่เซี่ยงไฮ้ก็ใช้เหตุการณ์แบบเดียวกันได้ค่ะ ไปชมเลยค่ะ
你猜，
哎，
明天我去清迈。
你去清迈做什么？去旅行吗？
对。
好啊，你想怎么去？坐火车去还是坐汽车去？
坐火车去用多长时间？
呃，坐火车去大概七八个小时吧。
坐飞机呢？
嗯，飞机一个小时。
飞机票多少钱？
嗯，两千二百巴特左右。
是单程吗？
不是来回票。
坐火车呢？
火车比较便宜。
嗯，多少钱？
硬座二百巴特左右，呃，卧铺四百巴特左右。
时间太长，可能太累了，我坐飞机去吧。
好的，我帮你订票。呃，昨天你去哪儿玩了？
昨天我去参观了玉佛寺、大皇宫和菩提寺，非常奇怪，看到了中国的石雕。
嗯，是的，是非常精美的中泰艺术。还去了哪儿？
然后我坐船去了对岸的黎明寺，再回到耀华力路吃饭，很好吃。
哦，一天去了这么多地方。
呃，今天我还去玉佛寺，昨天时间太少了，没有看遍。
可以，一会儿我带你上出租车。
出租车多少钱？一会儿我自己付。
按表算费，起步价是三十五巴特，下车的时候按表付，不超过一百五十巴特。
我想去清迈旅行ฉันอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่สำหรับคำศัพท์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในบทนี้นะครับก็อย่าลืมกลับไปทบทวนออกเสียงกับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็หัวข้อในตอนนี้ก็คือเรื่องของ旅行ก็หมายถึงการเดินทางไปเที่ยวนั่นเองนะครับ 飞机แปลว่าเครื่องบินครับ来回แปลว่าไปกลับครับ硬座เก้าอี้นั่งตู้นั่งอันนี้ใช้กับรถไฟนะครับ卧铺ที่นอนหรือว่าตู้นอนนะครับเล่แปลว่าเหนื่อยอิดโรยอ่อนเพลียนะครับ จังหวัดเชียงใหม่จีนกลางจะออกเสียงว่าชิงไม่เป็นศัพท์เฉพาะที่เราจะต้องท่องเอาไว้นะครับในบทที่ผ่านๆมาเราก็ได้ศึกษามาหลายคำแล้วอย่างเช่นกรุงเทพภาษาจีนกลางก็จะออกเสียงว่าม่านกู่เป็นต้นนะครับ ยังจะมีชื่อเฉพาะเป็นชื่อสถานที่อื่นๆอีกเช่นยี่ฝอซื่อวัดพระแก้ว ต้าหวังกงพระบรมมหาราชวัง ถังเหรินเจียไชน่าทาวน์นะครับ ซึ่งบ้านเราก็คือเยาวราชนั่นเอง ผ้าทายะ ก็คือพัทยานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการทับเสียงเลยครับ อย่าลืมออกเสียงกับ ซี ดี เอ็ม พี สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะมีคำศัพท์หรือว่าบางวลีนะครับ ที่เราจะมาอธิบายเพิ่มเติม ซึ่งมันมีอยู่แล้วในบทสนทนาที่เมื่อกี้ดูไปแล้วนะครับ ก็ลองหวนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ
明天我去清迈。
你去清迈做什么？去旅行吗？
对。
好啊，你想怎么去？坐火车去还是坐汽车去？
坐火车去，用多长时间？
คุณมีชัยพูดว่า好啊，你想怎么去？坐火车去还是坐汽车去？ดีครับ คุณคิดว่าจะไปอย่างไร นั่งรถไฟไปหรือว่านั่งรถยนต์ไป คุณหลี่หมิงถามคุณมีชัยว่า坐火车去用多长时间นั่งรถไฟไปเนี่ยต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับ多长แปลว่ายาวเท่าไหร่时间ก็แปลว่าเวลานั่นเองนะครับ นานแค่ไหนนะครับ รวมกันแล้วก็คือ多长时间ก็ลองสังเกตประโยคอื่นๆบ้างนะครับ他去北京多长时间เขาไปปักกิ่งนานไหม คำนี้หมายถึงไปแล้วอยู่ที่นั่นนานไหม ซึ่งจะต่างกับบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าเราจะต้องใช้เวลาสักแค่ไหนกว่าที่จะเดินทางไปถึงนะครับ สองความหมายนี้ต่างกันนะครับ ในอีกรูปประโยคหนึ่งนะครับ他爸爸来曼谷多长时间了ก็แปลว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยมาอยู่กรุงเทพเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วนะครับ
你去清迈做什么？去旅行吗？
对。
好啊，你想怎么去？
你去清迈做什么？去旅行吗？คุณไปเชียงใหม่ทำอะไร ไปท่องเที่ยวหรือ คำว่าชื่อหมายถึงว่าไปนะครับ เห็นชื่อในประโยคตรงไหนก็ให้แปลว่าไปตรงนั้นทันทีนะครับ他去清迈玩ก็เท่ากับว่าเขาไปเที่ยวเชียงใหม่ ประโยคนี้ใช่ในความหมายของการไปนะครับ他去清迈เขาไปเชียงใหม่นะครับ ตามด้วยหวาคำว่าหวานั่นหมายถึงเที่ยวนะครับ เป็นรูปประโยคที่มีการเรียงคำเนี่ยไม่เหมือนกับการเรียงคำในประโยคของไทยนะครับ เราก็จะมาดูรูปประโยคที่มีไหลมามั่งนะครับ 我来泰国工作ฉันมาประเทศไทยทำงาน อันนี้ก็แปลทื่อๆตรงๆจากจีนลงมาเป็นไทย ซึ่งเป็นการเรียงคำที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยก็ต้องมาเรียงคำใหม่ว่า ฉันมาทำงานที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ แต่หากเราจะสื่อสารภาษาที่จะแสดงวิธีการกระทำนั้นๆ เช่น ตัวอย่างประโยคนี้จะใช้ไหลกับชื่อในลักษณะนี้นะครับ我坐火车来曼谷ฉันนั่งรถไฟมากรุงเทพ我坐火车去清迈ฉันนั่งรถไฟไปเชียงใหม่นะครับ จะใช้ไปหรือใช้มาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้พูดอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็เลือกใช้คำว่าไหลหรือคำว่าชื่อนะครับ
ค่ะไปเที่ยวเชียงใหม่กันแล้วนะคะ ได้ศึกษาและชมบทสนทนาที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับในเรื่องของการเดินทางนะคะ การสอบถามว่าจะไปด้วยวิธีไหนราคาเท่าไหร่นะคะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีโอกาสได้ทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ต้นๆด้วยนะคะ ในเรื่องของจำนวนตัวเลขวันเวลานะคะสำหรับในหน่วยการเรียนนี้อีกด้วยค่ะ ยังมีบทสนทนาที่จะให้ได้ศึกษากันอีกนะคะ คราวนี้จะยาวนิดนึงนะคะ แต่ไม่ยากค่ะ เพราะเป็นเรื่องที่จะต้องต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของการจองตั๋วเดินทางการจองห้องพักนะคะ การเช็คอินเข้าพักในโรงแรมนะคะ ซึ่งเรื่องสิ่งเหล่านี้นะคะ จะต้องสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ว่าเราจะสื่อสารกันด้วยประโยคแบบใด เชิญไปชมกันเลยค่ะ
你猜？你好，我明天去清迈，请你帮我订酒店好吗？
你要几星级房间？
四五星的都可以，不过不要很贵就可以。
大概多少钱一晚？
两千巴特左右。
好的，我马上就给你订。喂，你好，是清迈大酒店吗？
是的。
我是泰国友好旅行社的。
请问客人几号入住？
明天，二月十六日入住，二月十八日离店。
要双人间还是单人间？
单人间多少钱？
一晚一千五百巴特。
谢谢，请问含早餐吗？
含早餐，我们早餐是自助。请问客人的姓名？
啊，客人叫李明，L I M I N G。
好的，啊，房费客人自己付吗？
是的，房费客人自己付。
您好，泰国航空公司。
你好，我订一张去清迈的飞机票。
好的，您要几号的票？
啊，明天的。
明天，二月十五号，星期五，有航班去清迈。
我要上午九点左右的。
哦，对不起，上午的都满了，下午三点一刻的可以吗？
好吧，要一张。
请问客人的名字？
李明。
啊，对不起，怎么拼写
L I M I N G。
？L I M I N G，航班号 T G 三幺二，明天下午三点十五分起飞，四点半到清迈。
谢谢。
不客气。
请问您贵姓？
我姓李，叫李明。
好，请稍等。嗯，李明从二月十六日到二月十八日，一间房对吗？
嗯，对。
李先生，您住十楼幺零幺二房间，请您登记一下。
好的。
啊，请在这儿写上你的姓名、住址、出生年月和护照号码。
这样填写对吗？
对了，我复印一下您的护照。
给您护照。
这是您的护照和房间钥匙。电梯在这边里。
好的，谢谢。
ค่ะให้ชมกันยาวนิดนึงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปศึกษารูปประโยคกับเหล่าซือวิโรจน์เราลองมาทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือ
你猜？
李明，
เรื่องที่คุณหลี่หมิงขอให้คุณมีชัยช่วย
你好，我明天去清迈，请你帮我订酒店好吗？
จองตั๋วเดินทางห้องพักให้
你要几星级房间？
ซึ่งหากเราไปอยู่ที่ต่างประเทศ
四五星的都可以，
ก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้เช่น
不过
สอบถามว่า
不要很贵就可以。
จะพักโรงแรมแบบไหน
大概多少钱一晚？
ราคาสักเท่าไหร่ที่เหมาะสมกับเงินที่มีอยู่
两千吧。
จากนั้นก็ติดต่อซื้อตั๋วเครื่องบิน
您好，泰国航空公司。
การติดต่อจองห้องพักโดยใช้โทรศัพท์ติดต่อ
请问客人几号入住？
ซึ่งจะทำให้สะดวกมากขึ้นนะคะแม้ในต่างประเทศเองก็ตาม
明天，二月十六日入住，
เราสามารถที่จะจองผ่านตัวแทนการท่องเที่ยว
二月十八日离店。
要双人间还是单人间啊？
ได้เช่นกัน และในเหตุการณ์สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องที่หลี่หมิงเดินทางไปเช็คอินที่โรงแรมด้วยตัวเอง
李先生，你住十楼幺零幺二房间，
ซึ่งอาจจะเป็นตัวเพื่อนนักศึกษาเองนะคะที่ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็ได้ค่ะ
请您登记一下。
好的。
เอาละค่ะ คราวนี้เราจะไปศึกษาคำศัพท์สำคัญสำคัญและรูปแบบประโยคเพิ่มเติมจากเหล่าซือวิโรจน์กันเลยค่ะ
ครับเราก็ได้ชมบทสนทนาต่อเนื่องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นชุดกันไปแล้วนะครับพูดถึงมนุษย์เราแล้วแล้วก็ในวัยทำงานนี่แหละเป็นวัยที่มีโอกาสในการเดินทางมากที่สุดไปเที่ยวกับเพื่อนไปสัมมนาไปประชุมต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับถ้าโชคดีจริงๆอาจจะได้ไปดูงานถึงต่างประเทศนะครับ
你猜？
เรื่องของการจองโรงแรมที่คุณมีชัยอาสาจะเป็นคนจัดการให้กับคุณหลี่หมิงนะครับคำที่
你好，我明天去清迈，请你帮我订酒店好吗？
你要几星级房间？
เน้นเป็นพิเศษก็คือหม่าซ่าง
四五星的都可以，
ทันทีเดี๋ยวนี้
不过
หลังจากที่ตกลงราคาแล้วก็
不要很贵就可以。
大概多少钱一晚？
แบบห้องพักแล้วคุณมีชัยก็บอกว่า
两千八左右。
我马上就给你订ผมก็จะรีบจองโรงแรมให้ทันทีเดี๋ยวนี้เลยนะครับถ้าเป็นคนไทยเราก็จะใช้คำว่าได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้
好的，我马上就给你订。
เดี๋ยวผมจะดูแลให้ประมาณนี้นะครับคนไทยเราก็จะใช้คำว่าเดี๋ยวนะครับ แต่คนจีนเขาใช้คำว่าทันทีเดี๋ยวนี้เลยอันนี้หมายถึงการแสดงออกถึงความเต็มใจความกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือนะครับไม่ใช่การเอาใจจนเกินไปแต่อย่างใดนะครับลองดูอีกประโยคหนึ่งนะครับ请大家稍等一会儿เชิญทุกท่านรอสักครู่นะครับ我们的总经理马上就来ผู้จัดการใหญ่ของเราก็จะมาถึงเดี๋ยวนี้แล้วนะครับ ส่วนคำศัพท์ใหม่ในการจองโรงแรมนะครับก็จะมีซิงซึ่งหมายถึงดาวนะครับ พักโรงแรมกี่ดาวสี่ดาวห้าดาวใช้ซิงนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีความหมายเดียวกันกับคำว่าจีซึ่งหมายถึงลำดับชั้นนะครับเราได้เห็นลักษณะการใช้ในประโยคหลังคุณมีชัยถามว่า
你要几星级房间？
四五星的都可以，不过不要很贵就可以。
你要几星级房间คุณต้องการห้องพักระดับกี่ดาวเขียนทับศัพท์ตรงๆนั่นเองนะครับระวังก็แต่คำว่าจีคำว่าจีหมายถึง ลำดับขั้นนะครับ อย่าใช้สับสนกันนะครับ คำหนึ่งจีอีกคำหนึ่งจีสองคำนี้เป็นคนละคำกันนะครับ ตัวภาษาจีนเขาเขียนไว้ก็ไม่เหมือนกันดูด้วยนะครับตรงนี้นักศึกษาก็ต้องสังเกตแยกแยะระหว่างสองคำนะครับคำว่าจีแปลว่าเท่าไหร่นะครับส่วนคำว่าจีก็จะแปลว่าลำดับขั้นนะครับอย่าเอามาปะปนกันออกเสียงก็ต่างกันอยู่ในวรรณยุกต์ที่ต่างกันนะครับเวลาเขียนเป็นตัวอักษรจีนก็ต่างกันนะครับ เมื่อสองคนตกลงกันได้แล้วนะครับคุณมีชัยก็ทำหน้าที่จองตั๋วเครื่องบินและก็จองโรงแรมเลยนะครับพนักงานสายการบินก็จะเริ่มต้นสนทนาครับ
您好，泰国航空公司。
你好，我订一张去清迈的飞机票。
好的，您要几号的票？
几号แปลว่าวันไหนนะครับ เป็นเรื่องการสอบถามถึงวันจากหน่วยการเรียนที่สามนะครับ ซึ่งต้องขออธิบายเพิ่มเติมในช่วงนี้ จีตัวเดิมก็แปลว่า เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าเฮ้านี้จะมีสองความหมายนะครับ ความหมายแรกหมายถึงวันหรือวันที่นะครับ ส่วนอีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงเลขที่นะครับ นักศึกษาก็ต้องเลือกแปลเอาว่าคำว่าเฮ้าเนี่ยอยู่ในประโยคอะไรอยู่ในกาลเทศะอะไร เราก็แปลไปตามความหมายนั้นนะครับ ส่วนประโยคตรงนี้นั้น เราต้องการมุ่งไปถามที่วันที่ เราจึงแปลว่าวันที่จีเฮ้าหมายถึงวันที่ไม่ใช่เลขที่นะครับ ลองดูประโยคง่ายๆนี้นะครับ今天几号今天ก็แปลว่าวันนี้ต่อด้วยจีเฮ้าก็จะถามว่าวันที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ คราวนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับ เป็นการถามและตอบ ถามว่า你的生日是几月几号วันเกิดของคุณวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ก็จะตอบไปว่า我的生日是十月十八号นะครับ วันเกิดของฉันก็คือวันที่สิบแปดเดือนตุลานะครับ เมื่อมีการถามจีเย่จีเฮาเราก็ต้องตอบเดือนตอบวันที่ให้ครบไปตามคำถามนะครับ และอย่าลืมนะครับ เราต้องเรียงเดือนมาก่อนแล้วจึงตามด้วยวันจากหน่วยที่ใหญ่กว่าไปหาหน่วยที่เล็กกว่านะครับ
喂，你好，是清迈大酒店吗？
是的。
我是泰国友好旅行社的。
请问客人几号入住呢？
พนักงานโรงแรมถามคุณมีชัยว่าเขาจะเข้าพักวันไหน请问客人几号入住นะครับ แปลว่าขอถามว่าแขกเนี่ยจะเข้าพักวันที่เท่าไหร่入住เข้าพักนะครับ ยังมีรูปพยางค์คำที่มีความหมายอื่นๆ ที่นักศึกษาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อีกนะครับ อย่างเช่น入口หมายถึงทางเข้านะครับ入学หมายถึงเข้าเรียน คราวนี้เมื่อมีการเข้าก็ต้องมีการออกนะครับ หลีเซี่ยวออกจากโรงเรียนนะครับ หลีไค ออกไปหรือว่าจากไปนะครับ หลีเจีย ออกจากบ้านไปนะครับ
要双人间还是单人间呢？
单人间多少钱？
一晚一千五百巴特。
谢谢，请问含早餐吗？
ไปพักโรงแรมราคาห้องส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นราคาที่รวมอาหารเช้าด้วยแต่ก็ต้องสอบถามให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หานเจ้าชันมารวมอาหารเช้าไหม หานหมายถึงรวมหมายถึงรวมกับหรือว่าผนวกนะครับ ซึ่งใช้ในโอกาสที่ว่าเราได้อย่างมึงมาแล้วเราอาจจะได้อีกอย่างหนึ่งมาผนวกกันเข้านะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเติมว่าปู้เข้าไปก็จะเป็นว่าปู้หานเช่น自助餐每人三百巴特不含饮料อาหารบุฟเฟ่คนละสามร้อยบาทไม่รวมเครื่องดื่มครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของรูปประโยคการใช้หาร机票一万两千五百巴特含保险了ตั๋วเครื่องบินราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งรวมค่าประกันแล้ว
请问您贵姓呢？
我姓李，叫李明。
好，请稍等。
เมื่อได้ตั๋วเครื่องบินและห้องพักแล้วนะครับคุณหลี่หมิงก็เดินทางแล้วก็เข้าไปพักที่โรงแรมเลยนะครับพนักงานต้อนรับที่เคาน์เตอร์ก็จะเริ่มต้นคำถามด้วย请问您贵姓ซึ่งแปลว่าขอเรียนถามท่านแซ่อะไรนะครับเป็นประโยคคำถามที่สุภาพมากและมีคำว่านินมาอีกนินในที่นี้เราเป็นคำสุภาพใช้กับทุกๆคนได้นะครับโดยเฉพาะกับลูกค้านะครับสังเกตไหมครับเวลาเราแปลเราแปลมีคำว่าแซ่อะไรแต่คำว่าเสมอไม่ได้มาโผล่ในประโยคนี้เลย请问ขอถามซึ่งจะเป็นประโยคคำถามที่สมบูรณ์อยู่ในตัวแล้ว อีกข้อหนึ่งนะครับที่ควรจะระวังเวลาเราใช้คำว่าเสมอลงในประโยคคำถามเสมอนั้นไม่ต้องยกเสียงสูงเหมือนกับประโยคภาษาอังกฤษครับ
ค่ะพักกลับมาในช่วงนี้นะคะ ให้เราซือวิโรจน์ได้พักสักครู่หนึ่งค่ะ เราได้ศึกษาบทสนทนาสื่อสารคำศัพท์ที่น่ารู้ รวมถึงรูปประโยคที่อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยว ซึ่งล้วนแต่เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเราทั้งสิ้นค่ะ และบทสนทนาเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้นักศึกษาที่เดินทาง และต้องสื่อสารเป็นภาษาจีน มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะอย่าลืมนะคะ เรายังมี ซี ดี เอ็ม พี สาม และสมุดบันทึกกิจกรรมให้ทบทวนและฝึกหัดกัน ในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีตัวอย่างในเรื่องของการแลกเงินให้ชมกันค่ะ ซึ่งถ้าหากเราไปที่ต่างประเทศนะคะ และต้องไปแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ท้องถิ่นของเขานะคะ จะต้องสื่อสารกันยังไงให้ถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะไปพบกับอาจารย์วิโรจน์เราไปพบกับหลี่หมิงกันก่อนค่ะ
请问酒店可以换钱吗？
啊，可以，在前台收银处你可以兑换外币了。
小姐，我要换钱。
您要换什么钱？
我要换泰币，
换多少？
二百美元。
先生，给您钱，一共八千八百零四巴特，请数数。
对了，谢谢。
不客气。
การแลกเงินนะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญของการเดินทาง ซึ่งเนื้อหาตรงนี้ก็บรรจุอยู่ในหน่วยการเรียนที่สามของเราไปแล้วนะครับ แม้ว่าในยุคของเรานี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยคต่างๆเหล่านี้ แต่อย่าลืมนะครับ สักวันหนึ่งถ้าเผื่อเรามีโอกาสไปต่างประเทศ เราก็ได้ใช้แน่นอนครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าเผื่อเราไปต่างประเทศควรจะพกเงินตราในสกุลที่ทุกๆประเทศยอมรับก็คืออเมริกันดอลลาร์นั่นเอง เพราะเราพกเงินไทยไปบางประเทศไม่รับ อย่างเช่นจีนเอาเงินไทยไปแลกเงินหยวนเขาเขาไม่เอานะครับ เขาจะเอาดอลลาร์อย่างเดียวนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เอาละครับเราก็มาดูคำศัพท์ต่างๆนะครับ อยากให้นักศึกษากลับไปทบทวนแล้วก็ฟังจาก ซี ดี เอ็ม พี สาม ประกอบไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับการแลกเงิน换钱换แปลว่าแลก钱แปลว่าเงินนะครับ อีกคำศัพท์หนึ่งครับอีกงอีกงแปลว่ารวมยอดทั้งหมดเท่าไหร่
小姐，我要换钱。
您要换什么钱？
我要换泰币，
换多少？
二百美元。
先生，给您钱，一共八千八百零四巴特，请数数。
一共八千八百零四巴特，请数数。พนักงานบอกกับหลี่หมิงว่ารวมทั้งหมด แปดพันแปดร้อย กับอีกสี่บาทนะครับ กรุณาตรวจนับด้วย他们一共来了几个人？พวกเขาทั้งหมดมากันกี่คนนะครับ อีกงมีความหมายคล้ายกับโตล้วนทั้งหมดนะครับที่เราได้เรียนมาแล้วแต่ใช้ต่างกันนะครับยังไงก็ลองกลับไปทบทวนด้วยและเวลาใช้ก็อย่าเผลอใช้สับกันละครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ คือภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในเรื่องของการเดินทางและการท่องเที่ยวค่ะ และสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณีค่ะ รับรองได้ว่ามีสาระน่ารู้มากมายเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ใจเจีย
再见ค่ะ
สวัสดีครับ